อืมตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านที่สร้างใหม่แล้วนะครับใน อืมกำลังขึ้นเสาข้างหน้า ที่จอดรถด้านหน้า อืม ขาน
เยอะแฮะ
อันนี้เอาปลาจีนเขาเอาปลาจีนเอ็นมั้
ส้มเราอย่างไร
อืม
ปะห้องละห้องเหรอ ห้องละซ้าย
อันนี้ช่างใหญ่อันนี้ช่างเล็ก <laughs> ช่างใหญ่ช่างฝีมือ
ช่างมันเถอะ
ช่างฝีมือแห่งแห่งหมู่บ้าน ตอนนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปดู การสร้างบ้านนะครับอัปเดต การสร้างบ้านให้หลานสาวนะครับนะ หลานสาวสร้างบ้านใหม่เรา ตั้งแต่เมื่อ เดือนที่แล้วนะที่เรารื้อบ้านหลังเก่าแล้วก็ตอนนี้เราสร้างใหม่ละ เพียงระยะเวลาเดือนกว่าๆ ความคืบหน้าในการสร้างบ้านจะเป็นยังไงนะครับเราไปอัปเดตกันนะครับ ไปเลย ไปครับ อืมตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านที่สร้างใหม่แล้วนะครับใน อืมกำลังขึ้นเสาข้างหน้าที่จอดรถด้านหน้า อืม ขาน ให้ดูรอบๆช่างกำลังทำกันอยู่ อืมเดือนกว่านะครับนี่โดยช่างฝีมือ ฝีมือของหมู่บ้าน เดินเข้าไปดูด้านในนะ เพิ่งได้เดือนกว่าแล้วเนี่ย ใกล้เสร็จแล้ว อ่าทำอะไรกิน ซาซาโอ้กำลังกินข้าวกัน นี่ห้อง นอน ย่างแฮม อ่ะ แฮมคอสไปไหนเกอ เว้ย
เรากินกาแฟเราเต้นกันเต้นนี่เหรอ
นี่ห้องครัว นี่ครับประตูออก นี่ห้องน้ำ ใกล้เสร็จแล้วครับ
อันเบ็ดปลามันสองโต๊ะเออมัน นั่นล่ะ ยังเมา
นี่พรุ่งนี้คงได้มุง มุงที่จอดรถละ นี่ ลาบ
อ่ะเนาะ
นี่มาขายนี่นะ
นั่งกินพิซซ่ากับช่างนะครับ
เจ้านี่
แป้งบอกค้ำไม่ได้เลยเนี่ย
อืม ต้องเยอะแฮะ
อันนี้เอาปลาจีนขอเอาปลาจีนเอ็นบ่
ส้มเราอย่างนี้
อืม
ปลาห้องละห้องเหรอห้องละใจ
อันนี้ช่างใหญ่ อันนี้ช่างเล็ก <laughs> ช่างใหญ่ ช่างฝีมือ
ช่างมันเถอะ
ช่างฝีมือแห่งแห่งหมู่บ้าน
เนี่ย
ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ เนี่ยในจิ้นส้ม
ส้มปลาเขาเหยา
ปลาส้มของขายเจ้าเหยาหมูนี่นานซื้อเด้อ
ฮะ
ซื้อเหยามานะ
เอาไปดู
ปลาส้มปลาส้มนะ
เหมือนกันมั้ย น้าเขาเอ็ดเอาตำนี้กัน
นี่เนาะ เนาะ มันน้อยเนาะ
นี่อันนี้อันนี้ส้มป่าตั้งแต่แล้วเหรอ
บ่ก็มาขายมันเท่านี้
อ๋อ
ซื้อมันเท่านี้เหยาเอาหมูเหยามาขาย
หวานเหมือนที่นานซื้อพะเยามานี่
อืม
เออโอ้บาทนั่น
ป่าครับคือแกนะ
อืมครับ
เจ้าที่เรียกเจ้าที่
อืม
ปูพื้นมาไปน้อยเนาะมีที่นั่งเนาะ
อืม อืมย่างก้นออนห้านั่น
อืม
หนังที่นี่ก้นออนห้า
ไฟนี่แม่จะ เราก็ห้องน้ำก็
ห้องน้ำก็เขานี่ไม่เอา
นั่นเนาะ
ครับ
แต่มันเป็นขี้เนาะ
ที่ที่อาจารย์เอาเนี่ยซื้อมาให้เขา ใครต้องนั่งมา
ที่จะขาวดี ขาว
คุณนี่บ่
ดีบ่
ให้เหมือนนั้น หก หกห้าโมงแล้ว
เจ้าของเห็นให้ดีใจเนาะ แล้วเด้อ
ซื้อเรื่อง เสือกันฟ้าแล้วไปซื้อมา
เบื้อง
อืม
อ๋อ
เออมาเดี๋ยว
เปิดเบิ้ง
เอ็นเอ็นป้าแล้วก็
มือเดียวเนี่ยมันจะสองมือมันน่องมันไหลเนาะเนาะ
อืม
มันได้อันนี้อันเดียวเหรอ
ตอนนี้ท่านไง
ห้องห้องนอนเลย
ห้องนอนสองห้อง
เป็นมันสี่ห้อง สี่สิบตารางเมตร
สี่ห้อง สามห้องหรือสี่ห้องลูกห้องป๊อกกับแม่เหรอ
ห้องครัวห้องเดียว
เออเจ๊เราก็
อ๋อสามห้องบ่
สี่ห้อง
สี่ห้อง
นี่เป็นสอง
อ๋อห้องไหน
นี่สองห้องสี่ห้อง
เราเหลือห้องนอน
ยังว่าเขาว่าหาว่าเสือมาล่างว่าห้องกันนู่น
กินลาบกินลาบ
เสียวตันเสียวตัน
กินลาบกับช่างใหญ่ อืม
เอาหาม
ขา
เนี่ยเว้ย
เราทานข้าวเสร็จกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ หกโมงกว่าแล้ว
ทำไม
นี่บ้านใหม่
นี่นุ่มเดียว
ใกล้ละใกล้เสร็จละ มุงหลังคา เรียบร้อย เดี๋ยวจะมุงหลังคาอันนี้พรุ่งนี้ นี่สวย โอเคครับนี่คืออัปเดตการสร้างบ้านใกล้เสร็จแล้ว ขอบคุณทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ลุงชายพากินพาแอ่วนะครับบ๊ายบายเราเจอกันคลิปหน้า เจอกันตอนบ้านเสร็จนะครับ